ผมเคยลงคลิปไปแล้ว แต่ ผมเผลอลบไปอ่ะผมจะร้องเพลงใหม่อ่ะ แต่ฉัน ก็มีความเจ็บปวดรวดร้าว เพราะฉันเป็นสัตว์ ถึงได้มีความ ถึงฉันจะเป็นสัตว์ก็จริง แต่ฉันก็จะ มีอิสรภาพ ที่เหนือกว่ามนุษย์ แต่มนุษย์ ก็มีข้อดีกับ มีข้อเสีย แต่สัตว์พวกเรา มีข้อดี ตรงที่พวกเรานั้น มีอิสระ ไม่มีกรอบ ไม่มีสิ่งไหน ก็เพราะอย่างนั้น ถึงแม้ว่า ฉันอยากจะเป็นมนุษย์ เพราะฉันใกล้จะตาย อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าฉันได้ไป ฉันอยากจะเป็นมนุษย์บ้างนะ เพราะมนุษย์ จะไม่ถูกรังเกียจถ้ามีคนชมหรือไม่มีค่าแทน แต่ฉัน ก็ เป็นสัตว์ที่โดนมนุษย์ฆ่าฟัน แต่ฉันก็เกลียดเหมือนเพื่อนๆที่เกลียดมนุษย์ เพราะมนุษย์มัน ไม่มีอารยธรรมเลย เพราะฉะนั้น ฉันก็กำลัง ใกล้จะตายเต็มที ถ้าฉันตายไป เพราะฉันโดนกับดัก ของพวกแกไง เจ้ามนุษย์ แต่ฉันไม่มีแรง จะพูดอะไรแล้ว เพราะฉันเจ็บปวด รวดร้าว แต่ฉันก็มี สัญชาตญาณแห่งสัตว์ ในการเอาชีวิตรอดแต่ฉัน หนีไม่ค่อยพ้นแต่เมื่อมนุษย์มันฆ่าพวกเรา อย่างเลือดเย็น ที่พวกมนุษย์มันฆ่า พวกเดียวกันเองมันยังไม่เลือดเย็นเท่ากับสัตว์ ก็แน่สิพวกมนุษย์มันเห็นแก่ตัวแล้วพวกเรา จะมีชีวิต รอดได้อีกนานไหม เพราะฉัน ก็ ใกล้จะตาย เต็มที อยู่แล้ว เพราะฉัน จะไม่อยากจะตายอย่างเสียเปล่า แต่ฉันก็ ฆ่ามนุษย์ ได้เยอะอยู่ ฆ่าไป 3 คน ไม่ใช่เด็ก แต่สมองฉันใกล้จะเลือนแล้วแต่ฉัน ก็ลังใกล้จะ ตายเต็มที ฉันก็อยากจะเป็นมนุษย์ อีกสักครั้ง อีกด้านหนึ่งฉันจะเกิดใหม่เป็นมนุษย์นะ ออกจากทะเลไปจะเป็นมนุษย์ไหม ทะเล ลาก่อนนะ RIP ฉันตายแล้ว